จ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาย่างคุยกันนะพี่น้อง พาหมามาย่างจ้ะ นี่ นี่พาบิชูมาย่างเล่น ฝนตกหน่อยๆ พี่น้องกลับมาเที่ยวจากเมืองไทยพี่น้องจ๋า กลับมาแบบนี้ ค่าครองชีพขึ้นสูงเท่าโตเลยพี่น้องจ๋า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ขึ้นทุกอย่างเลยพี่น้องจ๋า ค่าแรงก็ขึ้นมาบาทหนึ่ง บาลานซ์กันมากพี่น้อง เป็นหยังค่อยมาเว้าถึงว่า ค่าน้ำค่าไฟขึ้น เกี่ยวหยังกับเฮา มันก็เกี่ยวอยู่พี่น้องจ๋า ค่าน้ำค่าไฟขึ้น สามีก็จ่ม เริ่มจ่มแล้วจ้ะ ว่ารายจ่ายต่อเดือนหลายขึ้น เพราะว่าที่บ้าน บ้านที่อยู่กันก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะพี่น้องจ๋า เช่าอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์นั่นก็ เออ ก็ซื้อเป็นอพาร์ตเมนต์ แต่อพาร์ตเมนต์นั่นซื้อก็จริง แต่ว่าก็ต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าซ่อมบำรุงอีกพี่น้อง ค่าทุกอย่างมันก็เพิ่มขึ้นเท่าโต ก็ดัง ดังที่ฮู้กันเนาะว่า ค่าน้ำมันขึ้น ที่เมืองไทยก็ขึ้น อยู่แต่ทางเยอรมันนี่ ขึ้นอีกเท่าโตเลยพี่น้อง ไปซื้อของกินของใช้นี่บ่ต้องพูดถึงจ้ะ ขึ้นเคิ่งต่อเคิ่งเลยจ้ะ ทีนี้สามีเว้าขึ้นคำหนึ่งว่า เธอ เธอต้องซอยประหยัดค่าน้ำค่าไฟเด้อ พะนะว่า ประหยัดแบบใดพี่น้อง สามีก็บอกว่า เธออย่าเฮ็ดกับข้าวดู อาบน้ำก็อย่าอาบโดน พะนะว่า ต่อไปก็สิได้แปรงฟันล้างหน้าคือเก่าซื่อๆล่ะพี่น้อง คือกับสมัยสงคราม สองพัน ปีที่แล้วของประเทศเยอรมันพี่น้อง ต้องมายุคประหยัดไฟประหยัดน้ำแล้ว สงสัยต่อไปสิได้แต่แปรงฟันกับล้างหน้าซื่อไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ มาหมาน้อยมาย่างเล่น แต่อีกคำหนึ่งที่ต้องหนักใจหน่อยหนึ่งก็คือว่า สามีบอกว่า เธอซอยจ่ายค่ารายจ่ายในบ้านฉันแหน่ พะนะพี่น้อง ก็เลย ก็เลยถามว่าเธอฉันต้องซอยเธอเท่าใด สามีบอกฉันขออาทิตย์ละ เจ็ดสิบยูโรได้บ่พะนะ โอ้ยก็อึ้งอยู่พักหนึ่งอะพี่น้องจ๋า เจ็ดสิบยูโร เดือนหนึ่ง กับสี่อาทิตย์ เป็นเท่าไหร่อะพี่น้อง ไอ้ขออาทิตย์ละ เจ็ดสิบได้บ่พะนะ โอ้ยค่าแรงกับซ้ำนี่พี่น้องจ๋า อาทิตย์ละเจ็ดสิบ รวมเดือนหนึ่งกับประมาณสองร้อยแปดสิบพี่น้อง สองร้อยแปดสิบ เพราะว่า สาวโคราชนี่รายจ่ายกะ มาอยู่นี่พี่น้องจ๋ารายจ่ายก็หลายจ้ะ ค่าประกันสังคมก็ต้องจ่ายเอง ค่าประกันสังคมก็เพิ่มด้วยพี่น้อง ปกติสิจ่ายเดือนละสองร้อยสี่สิบ ปีนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ ไหนก็สิส่งบ้านอีก ไหนจะ ค่า ตั๋วค่ารถไปเฮ็ดงานอีกพี่น้องจ้ะ รายจ่ายเพิ่มขึ้น หลายมากเลยพี่น้องจ๋า ก็อึ้งอยู่พักหนึ่งแหละ จะเจียจังใดพี่น้องว่าสามีขอมา โอ้ยดอก เฮ็ดงานไป จ่ายไปพี่น้องจ๋า สิรวยได้จังใด ตอนนี้กำลังย่างเข้าบ้านพี่น้องพาหมามาย่างจ้ะจ้ะ พาบิชูย่างเล่น ชมบรรยากาศ ถาม เว้าสู่กันฟังนะพี่น้องว่าชีวิต อยู่ต่างประเทศมันก็ต้องเฮ็ดงานหาเงินให้กันพี่น้อง ไปข้ามถนนเบิ่งรถกันจ้ะ หาเงินให้กันเฮ็ดงานหาเงินส่งบ้านอยู่นี่ คนอื่นเขาอาจสิโชคดีพี่น้องจ๋า มีสามีให้บ่ต้องเฮ็ดงาน ผู้ใดก็ถามว่า ได้สามีฝรั่งที่โชคดีแท้เพิ่นนะ มันก็โชคดีของส่วนหนึ่งพี่น้องโชคดีที่ได้มาเฮ็ดงาน ต่างประเทศได้ มาเฮ็ดของแปลกใหม่แปลก แต่กะ ทุกอย่าง ก็ต้องซอยเหลือตัวเองคือเก่าพี่น้อง ถ้าผู้ใดโชคดีได้สามีรวยสามีให้ ก็โชคดีไป ถ้าเฮามันบุญวาสนาบ่คือคนอื่นเนาะพี่น้องจ้ะต้องซอยเจ้าของ เฮ็ดงาน หาเงิน ซอยเจ้าของแถมปีนี้สามีบอกว่า ให้ ซอยอีก โอ้พี่น้องก็สิบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่มขึ้นอีกเด้ ลำบากอยู่เด้อจ้ะพี่น้องทั้งบ้านเอ้ยก็สิได้เงิน ผู้ใดโชคดีได้ผัวรวยก็ดีไป